เรามาสรุปเรื่องราวในรอบปีดีกว่า
ดีครับนะฮะ
นะฮะในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้คุยเพราะเราสองคนเนี่ยเรื่องกีฬานี่คลุกคลีมาเกือบ30 ปีแล้วมั้ง
นานมาก ผมทำข่าวตั้งแต่ปี
25
31 ก่อนซีเกมที่มาเลเซียปั๊บเอาพูดง่ายๆซีเกมที่มาเลเซียแล้วกัน
ซีเกมที่มาเลเซียคือซีเกมครั้งที่15ในปี2530
เออตอนนั้นน่ะ
28 ปี
นะตอนนั้นทำซีเกมคือตอนนั้นก็ทำมาประมาณสัก
นะครับ
เป็นหลายเดือนแล้วแหละครับแล้วก็มีซีเกมที่มาเลเซีย
ครับนั่นแหละปี 2530 เพราะดิมิงจำได้
อืม
ซีเกมครั้งที่ 16 นะครับก็คือที่ฟิลิปปินส์ปี
ฮะ
2534 เอ้ย 32 32 32
32 เพราะว่าผมเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ตอนปี 30
โอ้32
ผัด 1/30
ใช่ใช่ใช่ ใช่
วันๆไม่ต้องให้อะไรมันร้องอยู่เนี่ย
เอาอะไรครับ
เหนื่อยแทบตายให้ร้องทำไมไม่รู้เพลง
ร้องเพลงเหรอ
ทหารเกณฑ์ไง
อ๋อเรา ทหารผ่านศึกเดิน
แล้วก็วิ่งวิ่ง เฮ้ยเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเอาไม่เหนื่อย
ไม่เลย
เอาไม่เหนื่อยงั้นวิ่งต่อไปพอบอกเหนื่อยแล้วเอาเหนื่อยเอาเหนื่อยงั้นลงโทษวิดพื้น
อ้าวช่วย เอาเจ้าใหญ่กูแน่วะ
จะเอาไงวะเนี่ยจะขึ้นไปต่อยเลยเดี๋ยว
อ้าวใจเย็น
เหรอ
โอเคพอละงั้นเราไปตะลุยกีฬาทั่วไทยกันเลยครับ
ครับ ครับ
เอาเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะเอาตอนที่แบบ
นะ ไหนฮะ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย หลังจากท่านผู้ว่ากนกพันธ์จุลเกษม
ท่านผู้ว่ากนกพันธ์จุลเกษมเนี่ย
ครบวาระ
ท่านมาแบบท่านมาทางลาดยาง ทางยางมะตอย
สรร หา
มาแบบฟื้วรถวิ่งที่แต่ส่วนท่าน ผู้ว่าสกลเนี่ยมาทางลูกรัง กว่าจะมาได้เนี่ยมันมีทางขรุขระตกหลุมเปลี่ยนยางกันอุตลุดไปหมดกว่าจะมาได้นะ
คือมันอย่างนี้ ก็ได้ด้วยการสรรหาเนี่ยแหละแล้วก็ตอนนั้นก็ครม.บอร์ดก็
อืม
เลือกท่านแล้วจะเข้าสู่
อืม
ครม.แล้ววันนั้นมีช่วงการเมืองมันกำลังวุ่นวาย
เออ
แล้วท่านนายกปูเนี่ย
อืม
ท่านยุบสภาแต่ท่านยังประชุมครม.นัดสุดท้ายในตอนเช้า
อืม เออเออ
และดันเรื่องนี้เข้าไปละ
เออเออ
นะก็มีข่าวว่าท่านอนุมัติละ
อืม
นะก็ฉลองกันทั่วบ่ายคนแสดงความยินดี
สมชายโทรเลยอัลโหล
แต่พอบ่ายแก่ๆก่อนคุณสมชายจะโทรตอนเย็นเนี่ย
อืม
มีเรื่องดึงกลับ
ดึงกลับ
ปั๊บ
เหรอ
วุ่นวายแล้วตอนนั้นคุณท่านผู้ว่าก็เริ่มเครียดแล้ว
อืมอืม
นะฮะคุณสมชายเนี่ยกรี๊ดเลยแสดงความยินดีด้วยครับคนกำลังเครียดอยู่
อะไร อะไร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 เหรออะไรอะไรขายประกันเหรอขายประกันไง อะไรพี่
ผู้ว่านี่
โอ้
โอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆอ้วสาวเลย
เออ
อ้วนกำลังเครียดเลยพลิกผันตั้งแต่นั้นเนี่ย
ฮะ อืม
ปรากฏว่าเรื่องไม่เข้าครับท่านผู้ว่า
อื ม
ก็เลยยังไม่ได้รับการแต่งตั้ง
โอ
และเรื่องก็ดองกันมานานตั้งแต่เอเชียนเกมปีที่แล้ว
้ นานมาก ครับ
นะ แล้วจากนั้นเนี่ยสรุปสุดท้ายครับ
นะ
พอรัฐบาลชุดนี้ก็โอ้โหมีไม่ยังไม่สามารถแต่งตั้งเป็นปีอ่ะมีรักษาการ
ครับ อืม
โดยท่านมนตรีชัยพันธ์
ฮะ
นะฮะ
ก็แบบโอ้โหเรื่องดราม่าเลยกว่าจะมาเป็นผู้ว่า
โอ้กว่าจะ
มาเป็นผู้ว่าเสือได้นี่เหนื่อยอะ
แล้วสรุปสุดท้าย
ฮะ
ท่านรัฐมนตรีกอบการวัฒนวรากูลประธานบอร์ดก็ ตัดสินใจว่าอ้าวท่านผู้ว่าเสือไม่งั้นเดี๋ยว ตามบอร์ดที่มีมติเดิม
พิจารณาเดี๋ยวมันจะยุ่ง
นะฮะ
อืม
ก็จากนั้นก็ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนได้ประมาณเดือนพฤษภาคมท่านก็ได้รับการแต่งตั้ง
อ่า ใช่เพราะทางครม.ก็ไม่ได้มี
นะฮะแล้วก็
อะไรต่อมีอะไรเรื่องนี้คือแล้วแต่ว่าทางเจ้ากระทรวงจะชงเรื่องขึ้นมา
ครับ นะฮะ
ชงมาเรื่องก็จบ
ก็ตอนนั้นเนี่ยท่านก็สักการะแล้วก็เริ่มต้นการทำงานอย่างไรก็ตาม
ก็เรียบร้อย อืม
รักษาการมนตรีหรือรองมนตรีเนี่ย
ครับ
ท่านก็ ลาออกจากตำแหน่งนะครับ
โอ้ท่านก็เกิดความน้อยใจหน่อยๆนี่ครับ
นี่รองจุก
ท่านรองสังเวียนอยู่ใกล้ๆเลย
ครับ จากวันนั้นเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีปัญหาติดขัดเรื่องการตั้งรองอีกคุณสมชาย
อ๋อรองของรองอีกทีหนึ่ง
คือรองมันก็จะว่าง3ตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
เพราะว่ามีรองมนตรีก็ลาออกไป
นี่ครับ ลูกพี่ของคุณสมชายไหมเมื่อกี้เนี่ย
นะฮะ
ชื่อพี่อะไรนะ
พี่อะไรนะไม่ทันมองอ่ะ อืม
ก็รองว่างปรากฏว่ากว่าจะเสนอบอร์ดได้นะครับ
ฮะ
ก็ ชงไป
ครับ
ก็ได้3รองมา
อืม
คือพลโทรุแสงอุดม คุณณัฐวุฒิ เรืองเวช
อืม
นะครับแล้วคุณราเชนได้ผลธัญญา
ราเชน ครับ
ก็ขับเคลื่อนไปได้ละตอนนี้ก็เดินหน้าไปแต่ว่าเรื่องการฟ้องร้องของผอ.บุญทันเมืองชื่น
มาแล้วเดินหน้า ฮะ
ศาลปกครองสูงสุดก็ยังมีอยู่
ครับผม
นะฮะ นี่ครับท่านตอนนั้นนะครับก็โอ้โหมาดูดิครับงานค้างอยู่เต็มโต๊ะเลยครับไปเซ็น
อืม โอ้โหท่านไปนั่งโต๊ะคนอื่นนะ โอ้โหดูครับ
เราได้เริ่มงานใหม่เดี๋ยว
พอถ่ายเสร็จปุ๊บท่านเอาเฮ้ยยกไปได้แล้วเกะกะ
เอานายกหอมมาเลย
นายกหอมสมาคมช่างภาพและผู้สื่อข่าวกีฬา
กับ คุณไพฑูรย์นะครับ
มากันพร้อมหน้าเลยครับ
มีพี่ต๋อมมีพี่มนตรีมีเจ้าอุ
พี่ต๋อมช่องเจ็ดมาคุณออสีน้ำขม
ม น้ำหวานคุณหนุ่ย
นะฮะ
นะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าชื่ออะไรนะอยู่มติชนหัวหน้าข่าว
มีประกาศด้วย น้องอุ
น้องอุใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยไปนะครับก็
ครับ
พอตอนที่ท่านไปเอเชียนเกมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ปีที่แล้วดิ
ครับ เป็นยังไง ปีนู้น
ปีนู่นเลย
ครับ
ที่อินชอนท่านยังเป็นรองอยู่
ที่ โอ้ที่ท่าน
นะ
นิ่งๆใช่ไหมตอนนั้น
โอ้ยท่านก็นิ่งอยู่ตลอดแหละ ไปเนี่ยไม่มีคนติดตามเลยหลี่หมิงเนี่ยตามต้อยๆไปกินเนื้อย่างดีเหมือนกันนะไม่วุ่นวาย
อีกแล้ว เออเออ เหรอ เหรอ
นะฮะ
ท่านก็แบบโล่งๆเลยนะ
ใช่ไปนั่งโรงแรมก็ไปนั่งกินกันมืดๆอยู่แถวสวนอาหารอยู่แถวซุ้มนะ
อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าพอท่านได้เป็นตอนช่วงซีเกมที่สิงคโปร์หลี่หมิงไปคนละอย่าง
ครับ ครับ อืม ฮะ
คนมีภารกิจก็ต้องไป
โอ
นัก้ข่าวอะไรก็เยอะมีการเลี้ยงนักข่าวหรืออะไรหลี่หมิงก็
ก็ ไม่ไหวแล้ว แน่นไปแล้วแล้วท่านผู้ว่าก็ต้องมีภารกิจส่วนตัวด้วย
ต้อง
เพราะเราจะไปเดินเหินอะไร คือไม่ได้ละ
ใช่
โดยตำแหน่งเนี่ยนะเขาก็งานเยอะ
แล้วก็ ซีเกมประเดิมเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ย
ครับ
ทำให้เจ้าเหรียญทองของท่านจริงๆเพราะ
อืม
ยิงปืนเนี่ยมีปัญหาครับก่อนซีเกม
ครับ นะ
นักกีฬามาร้องเรียนว่าไม่เอาผู้จัดการคนนี้ท่านก็เคลียร์ปัญหาแล้วก็
อืม ท่านต้องถามก่อนว่าเป็นยังไงเรื่องราวเนี่ย
ถามนักกีฬาดิ
เองเล่าตั้งแต่แรกสิ
โอ้โห
นักกีฬาบอกโอ้โหท่านผู้ว่าท่านไม่ตามข่าวเลย
อ้าว ท่านรู้ท่านก็เลยบอกอนุมัติกระสุนดินดำ
เหรอ เออ
ไปแข่งแล้วยิงปืนได้มาเยอะช่วยให้เราได้เจ้าเหรียญทองแซงสิงคโปร์นะ
ครับ ถูกต้อง โอ้โหท่านบอกเอางี้แล้วกันยิงปืนอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องเลือกตั้งแล้วแหละอย่างเงี้ยดี
ลีหมิงไปอยู่ที่นั้นเนี่ยฟุตบอลของเราก็โอ้โหกระแสคนไทยไปดูรอบชิงชนะเลิศกับพม่าเนี่ย
ครับ ครับ
มันมากเดี๋ยวมีคลิปลีหมิงจะต้องส่งมาให้
เออเออต้องดูนะ
นะ
ต้องลงหน่อย
หนึ่งนะสองเนี่ย
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าโปโลน้ำครับเป็นไฮไลท์ด้วยโปโลน้ำหญิงเนี่ย
คือแบบไม่เคยได้เหรียญทองมาก่อนเลย
ใช่
แล้วก็ได้ที่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณวีรศักดิ์นินกัดคนเดียวเลย
คุณวีรศักดิ์เนี่ย
นะ
ท่านมีลูกสาวเป็นนักว่ายน้ำ
สองคน
สองคนแต่ว่าเส้นทาง
ว่ายน้ำเนี่ยไม่ติด
ไม่ติดทีมชาติ
ก็เลยมาเล่นโปโลน้ำ
มาที่โปโลน้ำแล้วก็โปโลน้ำก็ไม่ได้ความนิยมไงแต่ว่าสมาคม
อื ม
ก็ส่งเสริมสู้เต็มที่ไปจ้างโค้ช
นะ ชาวออสเตรเลียอ๋ออิตาลีนะครับ
ชาวอิตาลีครับ นะก็เป็นอดีตนักว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติอิตาลีมาทำทีม้
โอ
นะแล้วก็เอา
โดยมีโดยมีพี่วีศักดิ์เนี่ยพี่เอ็ดดี้เนี่ยเป็นทั้งผู้จัดการ
เปียดี้ ครับ
ผู้ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอด
ประธานคัดเลือกตัวนักกีฬา
แล้วก็เหรอฮะ <laughs> เหรอ
นะฮะ แล้วก็ ผู้ปกครองเนี่ยก็ลงขันกันส่ง
อืม อืม
เพื่อส่งนักกีฬาไปเก็บตัวฝึกซ้อมต่างประเทศ
เออเออเออ
ซุ่มอยู่ ไปแข่งสิงคโปร์ซึ่งก็รู้กันดีว่าเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็หวัง
นะ โนเนมเลยเขาบอกไทยนี่แบบมานี่แบบ
นะ ครับ
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะ
โอ้โหรอบชิงชนะเลิศนี่เฉือนไปแบบตื่นเต้นเร้าใจมากเลยนะครับ
เออสนุกเลยนะอืมเขาบอก
สุดยอดเลย
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หลี่หมิงโกรธตัวเองมากเพราะว่าเดินไปเดินมารอฟุตบอลเตะ
อื
ที่นัดชิงชนะเลิศกับพม่า
ม ครับ
ทีมไทยนะ
ฮะ
ของเราเตะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วโปโลน้ำแข่งกันข้างๆเนี่ยเดินผ่านก็โอ้
เออ
โหเชียร์กันสนุกสนานเราก็
เอออืมเอ๊ะอะไร
ชิงกับสิงคโปร์ไม่เรารู้แล้วแต่ว่าสิงคโปร์จะไปเชียร์ดีกว่า
น่าจะแพ้ เออ สู้ไม่ได้
ปรากฏว่า มาทราบก็เพราะชนะได้เหรียญทองสุดยอด้มากเลย
โอ แหมถ้าเข้าไปดูนี่นะแพ้แน่นอน
โอ้โห อ้าว แล้วก็ยังไงวะ
ฮะ
พอวันนั้นบอลเตะครับ
ครับ
เลิก5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนเขาก็คุณบังยีเนี่ย
อืมเขาเลี้ยงนัก
เลี้ยงที่ร้านอาหารไทยครับ
โอ้เลี้ยงนักบอลเลี้ยงนักข่าว
นักข่าวไปเจอกันหลี่หมิงก็ไปครับ
อืม
ไปถึงเจอพี่เอ็ดดี้กับลูกสาวแล้วก็โค้ชชาวอิตาลี
ทีม ไม่ใช่โค้ชอย่างเดียวครับแล้วก็ทีมโปโลน้ำทั้งทีม
ได้กันเต็มโต๊ะเลยแล้วก็เอ้าพี่
<laughs> เหรอ
มางานเลี้ยงด้วยเหรอว่าเปล่า
อืม
มาร่วมกับสมาคมด้วย <laughs> สมาคมฟุตบอลนะ
<laughs> เออ
โอ้งงเลย
เออก็พี่เอ็ดดี้ก็สนิทกับทางสมาคมฟุตบอล
โอ้โหก็
ก็ให้คุณบางยีเลี้ยงทั้ง
บางทีก็งงเอ๊ะทำไมมันเยอะจังวะ
มัน มันอยู่ในสมาคมฟุตบอลด้วย
ทำไมค่าอาหารมันเยอะจังวะ ก็บอกอ๋อมีมาอีก2 โต๊ะจาก
กับโปโลน้ำ
นักกีฬาโปโลน้ำเอ้าแล้วมันทำไมไม่เป็นแยกเป็นเลี้ยงต่างหากครับ
ก็มันเป็นฟุตบอลน้ำโปโลน้ำอ่ะอืม
เออ โอ้โหแล้ววันนั้นเนี่ยเสียเวลามากหลี่หมิงนะ
อืม
ไปคุยกับพี่เอ็ดดี้นะ
อ่า
ไม่ได้เลย
พี่เอ็ดดี้ไม่ให้เลยเหรอฮะ
นักข่าวอื่นที่เขาได้หมดเลย
<laughs>
<laughs> ของสมาคมฟุตบอล
อะไร ไปกินฟรีเขาไม่รู้จักหลีหมิงหรือเปล่า
โอ้เซ็งมากเลย
อืม
อ่ะเรียบร้อยไปมวยเนี่ยตกม้าตายครับ
ครับ ฮะ เออทำไม
ได้2เหรียญทองนะ
มันก็คือมันไม่ได้ตกม้าตายแล้วก็เห็นคือไม่ได้แบบไปว่าผู้บริหารสมาคมนะแต่ว่าไอ้เรื่องการเปลี่ยนแปลงผ่องถ่ายรับมือกันมาเนี่ยมวยมันหมดรุ่นพอดีอ่ะ
ไม่
ไม่มีตัวแล้วหมด
คือหนึ่งประมาทเจ็บตัวประมาทสองโชคร้ายด้วยอภิเชษฐ์แสนสิทธิ์เป็นมือหักอะไร
อืม ฮะ เออเจ็บอีกไม่งั้นต้องได้อีกหนึ่งเหรียญ
นะฮะ แล้วก็ไอ้มวยที่น่าชนะก็ไปนิดเดียวแพ้
อืมอืม
ก็เลยตกมาตาย
ฮะ
อู้หลี่หมิงมีคุณค่าเลยโทรมาหาเลย
อืม อืม
อยู่สิงคโปร์เฮ้ยกลับมาด่วนเลยต้องมาช่วยเขียนข่าวเลยโอ้โหพอตอนนี้เนี่ยโทรไปก็ไม่มีใครรับสาย
คือ คือ คือมวยเนี่ย ลำบากอยู่ตอนเนี้ยคือถ้าไม่ปรับปรุงอะไรให้มันมากกว่านี้เนี่ยไปโอลิมปิกก็ยังเหนื่อยอีก
ครับใช่
คือฟันธงว่าเหนื่อยแน่นอน
นะก็ดูก็ยังมีวุฒิชัย
อืม
มาสุขนะฮะ
ก็โอ้โหเปรียบเทียบกับพวกสมจิตเป็นเมื่อก่อนอะไรเงี้ยโอ้โหมันต่างกันเยอะนะคือนักมวยที่ได้เหรียญทองเมื่อก่อนเนี่ยอย่างพวกสมจิตอย่างสมรัก อย่างมานัดอะไรเงี้ยโอ้โหเมื่อก่อนพวกนี้มันแบบฉายแสงเลยอะ
คือไปแล้วมันแข็ง
เออฉายแสงเลยคือแบบประเทศอื่นเนี่ยเขากลัวเลยอะแต่
ทั้งทีมันแข็งมันเป็นความหวัง มันสอดแทรกได้ตอนนี้มันแล้วก็สุดท้ายจะเอาวรพจน์เพชรคุ้มกลับมาก็ไม่ไหว
เออ โอ้ไม่ไหวแล้วแหละวรพจน์เดี๋ยวว่าแต่วรพจน์ในขนาดแก้วนี่ขนาดฟิตๆยังไม่ไหวเลย
นะ
นะฮะ
นี่ก็เป็นร้อยเรียงเรื่องราวให้ฟังในรอบปีที่ผ่านมา
ใช่
ในกีฬาภาพรวมต่างๆ
ถูกต้อง
ส่วนเอเชียนพาราเกมดี
ว่าโอ้ดีดี
นะฮะเอเชียนพาราเกม
เราก็ คว้าเหรียญทองมานะ
จ่ายเจ้าเหรียญทองกลับคืนมาแล้วก็คุณดันพิรมภักดีงานเลี้ยงนี่อุ้ย
แล้วก็ คว้า ทำไมฮะ
ก็ท่านมีความสุขประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยมอบเงินรางวัลให้กันหมดเป็น2
อืม
ล้านอ่ะ
โอ้โหแจกกันไม่อั้นนะคือพวกนักกีฬาคนพิการก็มีความสุข
อ้าว
ได้แบบได้เหรียญรางวัลได้แชมป์ได้อะไรเขาก็มี งานเลี้ยงในสไตล์ของเขานะก็เลี้ยงไม่แตกต่างจากคนทั่วๆไปนักกีฬาทั่วๆไปเหมือนกันหมดมีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ นักกีฬาคนพิการก็มีชีวิตจิตใจ
มีน้ำสิงเขาก็ดื่มได้
มี ก็ต้องดื่มสินะครับ
นะฮะ หลังดีใจฉลองดีใจ
แล้วก็อะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
คุณนิดหน่อยจุตินันท์บอกเลยว่าตอนนี้นักกีฬาดาวรุ่งคนพิการเนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นมา 30%
มีเยอะเลยนะ
มาสามารถเจียระไนปั้นเป็นความหวังในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์นะครับในปีหน้าที่บราซิล
โอ้ ที่บราซิลก็คือหลังโอลิมปิกก็จะเป็นของพาราลิมปิก
นะฮะ ต้อง
มันก็ดีขึ้นเพราะว่าไอ้ข่าวสารที่มันออกไปเนี่ยพร้อมกับผู้สนับสนุนอย่างสิงห์อย่างอะไรมาสนับสนุนเนี่ย
กลับ
มันก็ทำให้คนพิการซึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะมาเล่นกีฬานะ
เอาละครับเดี๋ยวแล้วก็
ครับ
ในปีที่ผ่านมานี่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติพระราชบัญญัติกีฬาฉบับใหม่ที่เราเคยมีมาตั้งแต่
ครับ
2528 ฉบับใหม่เนี่ยก็จะเป็นวงรอบของการทำงาน
เป็น
4 ปีและมีเรื่องของระเบียบข้อบังคับกฎหมายใหม่ๆที่จะ
ครับ
มาทำให้วงการกีฬาซึ่งจะเติบโตเป็นกีฬาอาชีพเนี่ย
ก็ครับ
จะต้องมีการล้อมกรอบป้องปราบ
แล้วก็การจดทะเบียนสมาคมอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปที่กรมการปกครองแล้ว มาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลย
อ้าวนึกว่าไปเซเว่นเอเลเว่น
มาที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็จัดการได้เลยมันตรงกว่า
ถูกต้อง
นะฮะก็ดีขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ
นะฮะ ครับ โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะ
ดีครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2ครับ